สวัสดีครับจากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้เรามาติดตั้งอยู่ที่น้ำหนาวนะครับ ผมบ้านอย่างก็พอ ด้านผานาน้อยนะครับ อ่านี่ครับ ติดตั้งเป็นชุดนะครับ ผมหนึ่งแรงนะครับ แต่ว่าเป็นบนภูเขานะครับ ดูพื้นที่นะครับ ป่ามีแต่ภูเขาทั้งนั้นนะครับ ผมนี่นะครับ อ่า เราติดตั้งชุดสามแผ่นนะครับ เป็นแผ่นโมโน Huff Cell นะครับจำนวนอ่าจำนวนสามแผ่นนะครับสามร้อยแปดสิบวัตต์ นะครับ พร้อมโครงสร้างเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้ำไหลแล้วนะครับ ผมดูครับน้ำไหลครับผู้ชม เต็มท่อหน้าหนึ่งนิ้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ดูดลึกได้สูงสุดเก้าสิบห้าเมตร นะครับ เพราะงั้นก็เลยจะใช้เป็นปั๊มตัวใหญ่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราหย่อนลงไปสิบสองท่อน แล้วก็เจาะอยู่ที่เจาะประมาณแปดสิบ แปดสิบแปดเมตรนะครับ ผม น้ำไหลเต็มท่อนะครับ ลูกค้าพอใจมากตัวนี้ นี่ฮะ เต็มท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ผม ใช้ได้แค่หนึ่งนิ้วนะครับ <laughs> ใช้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ผมเพราะว่าน้ำมันมีไม่เยอะนะครับ น้ำบนภูเขา นี่ในกล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุมจะมีประกอบด้วยเครื่องนะครับ ตัวของตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้รอบวิ่งอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย รอบ นะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ มีเซิร์ชกันฟ้าผ่านะครับ อ่า ที่ช่างก็จังตอกเสาเก้านะครับ ผม โครงเหล็กเราก็ทำมาตรฐานนะครับ โครงเหล็ก อ่า มาตรฐานเลยนะครับ โครงเหล็ก ความสูงประมาณ อ่า ผมประมาณร้อยเจ็ดสิบได้นะครับ ความสูงนะครับร้อยเจ็ดสิบเมตรด้านหลัง ด้านหน้าก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ อ่า ร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับไม่ใช่ร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ น้ำไหลดีมากครับท่านผู้ชม อ่า เต็มท่อดีมากๆครับมาดูฮะ นี่ครับ น้ำบนภูเขานะครับ ผม ปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มตัวเล็กๆนะครับ ปั๊มตัวไม่ใหญ่นะครับ เรามาดูเรามาดูตัวปั๊มกันดีกว่านะครับ ผม อันนี้อีกชุดหนึ่งที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็ใกล้ๆกันบ่อไม่ไกลกันนะครับ นี่ครับตัวปั๊ม ปั๊มสูบน้ำลึกนะครับ ตัวนี้แม็กฮาร์ดอยู่ได้ เก้าสิบเมตรเก้าสิบห้าเมตรนะครับดูฮะ นี่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ลูกค้าต้องการเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเราก็จัดให้นะครับ น้ำไหลแรงแน่นอนนะครับ ติดต่อทางร้านเราชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ ผมศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง แปด นะครับผม สวัสดีครับ